ครับโอ้ยครับสวัสดีครับมาพบกับ OHMORN Channel อีกแล้วนะครับก็ตอนนี้น้องผมกำลังอาบน้ำอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแกล้งเดี๋ยวที่แป๊บนึง คือน้องผมมันกำลังอาบน้ำแล้วเดี๋ยวผม จะแกล้งมันโดยการที่ว่าเดี๋ยวผมจะเอากีตาร์แล้วก็เสียบลำโพง แล้วก็เล่นกีตาร์ ดังๆนะครับผมให้มันแบบไม่มีอารมณ์อาบน้ำรู้สึกอาบน้ำแล้ว ไม่มีความสุขที่สุดผมต้องพูดเบาๆนะเดี๋ยวมันได้ยินเพราะตอนเนี้ยมันปิดน้ำอยู่เสียงข้างนอกก็อาจจะได้ยินไปถึงข้างในเดี๋ยวมันจะรู้ก่อนนะฮะเพราะว่าปกติเวลาผมทำคลิปแกล้งอ่ะมันจะรู้ตัวก่อน จากการที่ผมพูดเสียงดังกับกล้องนี่แหละนะทำให้คลิปนี้ผมมันจะต้องพูดเบาหน่อยตอนเปิดคลิปนะฮะก็โอเคไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ร้องเพลงแหกปากให้น้องหนวกหูกัน อาบคมอารมณ์น้อยใจ ไปสู่ฤดู รู้ไหมว่าฉันรู้สึก เรื่องความ อะไร
เล่นหน้าห้องน้ำปะเนี่ย
สัมพันธ์ไม่ใช่พี่เล่นปกติคลุมเครือยังไงไม่รู้
ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่
พี่เนี่ยพี่เล่นหน้าห้องปกติเลยพี่ไม่เล่นนั่งเล่นหน้าห้องน้ำไอ้นี่มันอยู่พี่เล่นไม่ได้ อาการที่ดูเหมือนคนกัน ก็ไม่เห็นว่ามันจะเกินกว่าคนทั่วไป เธอบอกว่าปลื้มใครต่อใครยังไงเหมือนเธอไม่รู้หรือว่า เจ็บนะ บางทีก็สงสัย ว่าฉันเป็นแฟนของเธอหรือเปล่า ความจริงแล้วอะไรนะ
ไปเล่นตรงอื่น
พี่ก็ไม่ได้เล่นหน้าห้องน้ำเลยเนี่ย
ไม่
ความจริงเรารักกัน เวลาใครถามฉันควรตอบเขายังไง วันไหนที่ไม่เจอ เหมือนเธอขาดอะไรไหม ต้องการแน่ใจ ตกลงเราเป็นอะไรกัน
นั่นไอ้สัส เกือบแล้วเฮ้ยหนูเหยียบพี่อ้อมหนูเหยียบ อะไรอ่ะถ่ายคลิปแกล้งเหรอ โอ๊ยหนูก็เหยียบแมวแล้ว
มึงเหยียบมันใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้เหยียบ
มึงเหยียบมันใช่ไหม
ไม่ได้เหยียบเหยียบไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยระวังกีตาร์ล้ม ฮ่าอ่ะ
เนี่ยพี่อมเคยเหยียบมันบ้างไหม
ไม่เคยอ่ะนะทุกคนคลิปนี้ก็เลยสั้นเลยมันอาบน้ำเสร็จแล้วผมคิดว่ามันจะอาบนานกว่านี้อะไร เล่นได้เพลงเดียวเองเฮ้ย
หน้าเหมือนกันไหม
เนี่ยมาเทียบใกล้ๆ
คนละเห็นไหมไม่เห็นจะเหมือนเลย
เหมือนเลยจมูกก็ใหญ่เหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่เหมือน
คิ้วก็ชัดเหมือนกันด้วย
ไม่เพราะว่าฉันสวยกว่า
ไม่สรุปคลิปแกล้งหรือคลิปเปรียบเทียบอะไรครับเนี่ย สวยกว่าอยู่แล้วเป็นผู้หญิง
ก็ฉันสวยกว่าทำไม
อ่ะก็คลิปนี้ก็เลยสั้นเลยนะครับผมร้องเพลงได้ยังไม่จบเพลงเลยน้องผมอาบน้ำเสร็จแล้วจริงๆก็ผมจะเตรียมไว้ตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าลืมล้างจานอยู่ในซิงค์คือของเต็มเลยก็เลยมัวแต่ไปล้างจานทำงานบ้านมัวแต่ทำงานบ้านทำอะไรก็เลยไม่ได้เลยแบบร้องเพลงได้เพลงเดียวอ่ะคือทำอะไรช้าไปหน่อยนะฮะก็ไม่ success ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้เราลงแค่เป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันผมจะทำคลิปแกล้งมันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> นี่มันเป็นอย่างนี้แหละผมถึงอยากแกล้งมัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมันมาเร็วไปเร็วจริงๆแล้วก็ช่วงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าคอมผมมันมีปัญหานิดนึงนะฮะเปิดติดๆดับๆก็เลยทำให้มีปัญหาในการตัดต่อนิดนึงส่วนถ้าจะไปตัดในโทรศัพท์มันช้ามันจะไม่ได้มันไม่ได้อรรถรสมันไม่สนุกเท่ากับตัดคอมแล้วภาพมันจะออกมาไม่สวยเท่าคอมนะฮะชี้แจงไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็หากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรยังไงต่อไปก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยสำหรับวันนี้ OHMORN Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำไมลาไปก่อนนะ